มีเงินใช้ตลอดชีวิตทำแบบนี้ค่ะ วิธีการที่เราจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้ตลอดชีวิตต้องมาจากวิธีการคิดของเราก่อนอันดับแรกนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเราไม่มีเงินลำบากต้นทุนต่ำและโลกใบนี้ก็คือแบบนี้แหละ อย่าไปโลกสวยมากเกินไป นั่นหมายความว่าคุณตัดสินใจไปแล้วว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเงิน หรือว่ามีเงินคุณก็จะพูดว่าไม่มีเงินทำให้คุณนั้นมีจิตใจและอยู่ในสภาวะที่ขาดแคลนตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่เอาใหม่ค่ะ โดยการที่เราเริ่มพูดกับตัวเองว่าขอบคุณนะฉันมีเงินใช้ตลอดชีวิต แล้วจะเกิดกลไกทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งก็คือการโน้มน้าวตัวเองนั่นเองค่ะ เวลาที่เราบอกว่าไม่มีเงิน คุณก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะว่าไม่มีเงิน แต่เวลาที่คุณบอกว่าเฮ้ยฉันมีเงินเพิ่มขึ้น ฉันมีเงินใช้ตลอดชีวิต ฉันเป็นคนหาเงินง่าย คุณก็จะตื่นเต้นตื่นตัว และก็แสดงพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่สอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณพูดถึงนั่นเองค่ะ ถ้าวันนี้ใครยังไม่เคยหัดที่จะอวยพรให้กับตัวเอง อาจารย์เปิ้ลแนะนำนะคะ ให้พูดทุกเช้าค่ะว่าฉันหาเงินเก่ง ฉันมีเงินเพิ่มขึ้นทุกวัน และฉันมีเงินใช้ตลอดชีวิตค่ะ อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีด้านการเงินนะคะทำอะไรก็ได้เงิน ไม่ทำอะไรก็ได้เงินค่ะ